ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ชื่อสาธิตาบุญประเสริฐนะคะ ที่เข้ามาทำธุรกิจเอ่อ บี บี แอล ก็คือติดใจกาแฟ ทานกาแฟแล้วหนึ่งลดความอ้วนได้ สอง มันทำให้สุขภาพแข็งแรง สวยงาม แล้วก็ไปไหนก็คนก็ชมว่าเออผิวพรรณดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำนี่เดี๋ยวจะเป็นหัวหน้าทีมใหญ่เลย
อื
อืม
ม
เนี่ยค่ะ
อ่า ประทับใจอะไรกาแฟพี่ตากินแล้วเป็นยังไง
ประทับใจประทับใจที่ทานแล้วมันสุขภาพดีแข็งแรง ขับรถก็ดูมันแข็งแรงขึ้นไวขึ้น แล้วก็ เอ่อ น้ำหนักเคยเจ็ดสิบโล มันก็ลดเหลือเจ็ดสิบโลนะมันจะลดลงมา แล้วก็ทำให้สุขภาพสมบูรณ์ดีเนี่ย คือนอนหลับอ่ะ กินแล้วนอนหลับอะค่ะทานแล้วนอนหลับสบาย ฉีดยาวัคซีนมาแล้วก็กินต่อไม่เห็นเป็นไรเลยดีมาก
อื
อืม
มเอา
ดีมากถึงตัดสินใจลงมาทำตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเลยค่ะผอ.ทุกท่านนายทหารทุกท่านที่รู้จักสนิท เชื่อใจแล้วก็เขาคอยคอยคอยให้เราเป็นหัวหน้าทีมใหญ่แล้วเขาจะมาช่วยเหลือ เชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่ทานแล้วมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงแล้วก็มาทำงานร่วมกันนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ